สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน สำนัก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลายทุกข์ประชาชนค่ะ อยู่กับน้องพิมพิมพรัตน์ค่ะ
ครับผมโสภณเพชรสว่างครับ
ค่ะอาจารย์ขวัญเพชรสว่างค่ะ
ค่ะ ต้อนรับเช้าวันที่ 12 สิงหาคมค่ะอาจารย์
วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติเป็นวันสำคัญของ
ค่ะ
คนไทยของเรา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง วันแม่แห่งชาติถ้าเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้ที่มาก็คือว่าเป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นวันเกิดของพระองค์ท่าน
ค่ะ
ซึ่งพระองค์ท่านมีคุณูปการต่อคนไทยเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราระลึกถึงแม่ ทุกคนมีแม่ก็ต้องไปกราบไหว้พ่อแม่นะ คนที่ไม่มีก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่ แต่เอาแม่เป็นหลัก
ค่ะ
นะคะ
ผมยังนึกถึงว่าที่
จริงๆต้อง
รามคำแหงเมื่อวันก่อนเขามีโครงการอะไร
ค่ะเมื่อ
ที่เทิด
รามคำแหงจัดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จัดโครงการรามคำแหงรวมใจแต่งผ้าไทยเทิดไท้มหาราชินีค่ะก็คือเนื่องด้วยในวันแม่นี่แหละค่ะก็คือทางมหาวิทยาลัยก็นะคะมีโครงการที่ให้นะคะทุกคนในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะแต่งผ้าไทยนะคะแล้วก็เข้าร่วมงานนะคะซึ่งมีการได้ถวายนะคะพานพุ่มนะคะต่อหน้า
ค่ะ ค่ะ
พระบรมฉายาลักษณ์นะคะของพระบาทสมเด็จนะคะพระราชินีค่ะ
ครับ ก็เป็นการระลึกถึงความดีของพระองค์ท่านนะครับซึ่งพระองค์ท่านทำได้เยอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอาจารย์
นอกจากจะเนี่ยส่งเสริมผ้าไหมนะ
ค่ะอาจารย์
ผ้าไหมทั่วประเทศเนี่ยส่งเสริมศิลปาชีพยังมีท่านบอกว่า ถ้าในหลวงนี่เป็นต้นไม้ พระองค์ท่านนี่จะเป็นน้ำน้ำ
ค่ะ อื
ค่ะ
คือชีวิตตอนนั้นผมจำได้ผมเป็นเลขาธิการกระทรวงวิทยาศาสตร์สมัย
ม
ค่ะ
ท่านดำรงรพิพัฒน์พ.ศ.
ค่ะ
2526 พระองค์ท่านเคยคิดเรื่องเนี่ยให้รักษาต้นไม้ นะครับโดยการที่แล้วก็เรื่องรักษาน้ำ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าของไทยเราโชคดีที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันแม่แห่งชาติเนี่ยคิดถึง มันมีเพลงที่มันมีความหมายอยู่มากอย่างเช่นเพลงค่าน้ำนมเนี่ย นะครับเนื้อร้องนี่มันกินใจ
ค่ะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าหวงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห นะครับกล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเหไปจนไกล แต่เล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายผอมเรื่องเกิดแต่รักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ในหนาเพราะค่าน้ำนม นี่ควรเลี้ยงดูให้ดีในเนื้อเพลงจะดีมากตอนนี้ผมว่าถ้าแหม ให้คสช.เอาเพลงนี้ให้นักเรียนร้อง
ช่วงนี้ต้องเปิดกันบ่อยๆนะคะอาจารย์ย้ำกันเยอะๆ
ค่ะ
ครับ
เปิดบ่อยๆจะได้แบบว่าย้ำเด็กๆค่ะ
แล้วก็ น้องพิมพ์นี่นะลูกขวัญจะรู้ว่า
ค่ะ
ไม่มีใครรักลูกเหมือนกับพ่อแม่ พ่อแม่เนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับลูกเยอะเลี้ยงดูมาโอ้ยกว่าจะคลอดมาอยู่ในท้องตั้ง9
ค่ะ
เดือนคลอดมาแล้วโอ้ถ้าก็สงครามชีวิตนะ
ค่ะอาจารย์
บางคนออกมาลูกตัวเองตายก็มี
ค่ะ
ค่ะ
เพราะงั้นแล้วพอเสร็จคลอดเสร็จก็ต้องเลี้ยงดูให้กินนมต้องดูแลอบรมทุกอย่างเพื่อให้ลูกนั้นดี
ค่ะ
มีคนหนึ่งที่ผมเคยได้รับถูกฟ้อง
อ๋อ
เป็นหนี้เขา
ค่ะ
โสพลช่วยลุงกับป้าหน่อยถูกฟ้อง ทำไมน่ะเป็นหนี้เป็นสินเลยมา อยากให้ลูกเขาเรียนไปกู้เงินเข้ามาไอ้เรามันทำไร่ทำนาเดือดร้อนให้เขาเรียนสูงๆก็จะทำงานสบายมีรายได้เสร็จแล้วไม่มีเงินส่งเขาเขาก็ฟ้องจะยึดทรัพย์ยึดบ้านยึดที่ยึดไร่ยึดนาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เป็นทนายไปแก้ต่างให้กับเจรจาไกล่เกลี่ยประนีประนอมไป นี่ความรักของยิ่งใหญ่ที่สุดคือแม่ กับพ่อที่รักเรามากที่สุดนะครับเพราะงั้นลูกทั้งหลายนี่ ก็นึกถึงพ่อแม่เอาไว้แล้วก็ทำความดีเพื่อพ่อแม่
ค่ะ
ถ้าวันนี้ ใครจะที่อาจจะเป็น ไปติดยาบ้า พวกกินเหล้าเล่นการพนันไปสูบบุหรี่หรือทำอะไรที่ไม่ดีจะนึกเอาวันนี้เป็นวันหลัก เป็นว่าตั้งใจเอาแล้วไปกราบแม่แม่ผมจะเลิกสูบยาบ้าจะเลิกสูบบุหรี่จะเลิกกินเหล้าจะเลิก ประพฤติที่ไม่ดีไม่งามหรอกจะทำตัวให้ดีเป็น ให้แม่ เพราะอะไรครับลูกคือหน้าตาของแม่ ลูกทำดี พ่อแม่ก็มีชื่อเสียง ลูกทำไม่ดีพ่อแม่ก็เสียชื่อเสียง เช่นลูกไปขายยาบ้าไปติดคุกนี่เขาเอาชื่อพ่อแม่ไปด้วยนะ ลูกทำความดีต่อชาติบ้านเมืองต่อประโยชน์แก่สังคมก็พ่อแม่ชื่ออะไรก็ติดมาด้วย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นวันที่อยากจะกราบเรียนว่าในรายการของเรานี่ก็ด้วยความน้อมรำลึกถึงพระคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ก็ขออภัยโทษขอพระราชทาน ขออาราธนาอ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้พระองค์ท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยเบียดเบียนให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับจากรายการคลายทุกข์ประชาชน
ค่ะนะคะก็เรียกว่าน้อมถวายกันทุกท่าน
ครับ
ค่ะ
นะคะมาดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะอาจารย์แหมคุยเรื่องวันแม่แล้วก็มาดูว่าคุณแม่ใจเพชร
ใช่
เลี้ยงลูกพิการนะคะซ้ำเขาบอกว่าสามีเนี่ยผัวเนี่ยยังเป็นอัมพาตอีกคนคือเลี้ยงทั้งลูกทั้งผัวค่ะอาจารย์พูดง่ายๆนะ
อืม อืม ฮะ
อืม
คะเพราะว่าชีวิตต้องสู้อันนี้เป็นหญิงชาวสุโขทัยนะคะ
ค่ะ
อำเภอศรีสัชนาลัยอาจารย์เขาบอกว่าลูกก็พิการสามีเองก็เป็นอัมพาต
อืม อ่า โอ้ย
รายได้เดือนละ 4,000 บาทอาจารย์
อ๋อ ค่ะ
นะซึ่งมันไม่พอกับค่าใช้จ่ายนะคะชีวิตก็เรียกว่าโอ้โห
อืม
สาหัสอยู่เหมือนกันนะคะต้องดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำเนี่ยคือสองคนไม่ว่าลูกคนในบ้านเนี่ยคืออันนี้เขาบอกคุณแม่ใจเพชร
นี่ อย่างนี้มันหน่วยองค์การอย่างสมมติองค์การ
นะ เนี่ยค่ะอาจารย์
กาชาดหรือทางกรมพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่นะ
ค่ะ
กรมอะไรทรัพย กรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์
ค่ะอาจารย์
ต้องเข้าไปยื่นมือเข้าไปเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็
ถ้ายังไงก็ตามแต่นะครับถ้าเขายื่นไปแล้วก็แล้วไปถ้ายังไงให้เจ้าหน้าที่ของเราลองติดต่อดู
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหน่วยงานใดยังไม่มีเราก็อาจจะทำในฐานะที่คลายทุกข์ประชาชนเนี่ยอาจจะทำหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ค่ะ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ให้ไปช่วย
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าถ้าข่าวนี้ออกไปแล้วนี่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดหรือเจ้าหน้าที่เขาคงเข้าไปดูแลแล้ว
ค่ะก็
ในสังคมไทยยังมีอีกเยอะ เพราะฉะนั้นก็เรียกร้องผู้ใจบุญผู้มีเงินทั้งหลายนะครับไปทำบุญกันอย่างนี้ได้ประโยชน์
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับไปช่วยเขา บางคนเห็นแล้วก็โอ้โหเด็กกตัญญู นะครับ
นะ
ต้องไปเรียนหนังสือวิ่งมาต้องมาป้อนข้าวพ่อแม่ที่พิการในต่างๆนี่
ค่ะ
ซึ่งอย่างนี้แหละมันเป็นคนที่การยกย่องและเข้าไปอุ้มชูนะครับ ก็ดูคลิปนี้ก็น่าสงสาร
นะคะโอ้เห็นข่าวนี้บางทีเราก็แบบว่าอยากช่วยนะคะอาจารย์แต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางทีเราอาจจะเป็นคนตัวเล็กๆอยู่ในกลุ่มเล็กๆอาจจะต้อง
นะ ครับ ก็อย่างนี้ก็ถึงจะคลายทุกข์ประชาชนที่กราบเรียนอย่างนี้ว่าไปพบอย่างนี้บอกมาครับส่งมาแฟกซ์ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่งมาในรายการบอกมาเราก็จะได้ติดต่อประสานงานไป บางครั้งก็เห็นใจพี่น้องทั้งหลายอยู่ในชนบทไม่ค่อยกล้าพูดกล้าจาอะไรต่างๆ
ค่ะ
จะเห็นว่าบางทีไหมฮะ เด็กหญิงอ้วนใหญ่ตั้ง 200-300 กิโลเนี่ยพอมีข่าวออกไปเสร็จคนก็เข้าไปช่วย
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเขาไม่รู้
ใช่ค่ะ
ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นอาศัยสื่อตรงคลายทุกข์ประชาชนท่านบอกมา เรื่องเจ็บรักษาพยาบาลอัมพาตไม่มีเงินไม่มีทองอะไรก็บอกมาครับ
ค่ะ
เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยสังคมได้ อันนี้ก็เป็นนโยบายของสถานีของโดยเฉพาะเจ้าของคือคุณชัยยุทธเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็มอบหมายพวกเรามาทำตัวนี้มาคลายทุกข์
ค่ะ
เรื่องคดีความเรื่องเจ็บป่วยเรื่องทุจริตยาเสพติดได้รับความไม่เป็นธรรมก็บอกรายการนี้มา
นะคะ
นะครับ
ถ้างั้นก็ประชาสัมพันธ์ไว้นิดนึงละกันนะคะว่า อยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะอยู่บ้านเลขที่374นะคะบ้านหมอนสูงพัฒนานะคะหมู่12ตำบลท่าชัยอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะอาจารย์ก็วานผู้ที่อยู่ในละแวกหรือว่าผู้ที่อยู่ดูแลพื้นที่นะคะอาจารย์เข้าไปตรวจสอบไปดูกันหน่อยไปช่วยเหลือกันหน่อย
ครับ ครับ ก็เรียนนิดหนึ่งว่าบางครั้งคนมีเดือดร้อนเรื่องที่ทำกินมีปัญหาถูกเรื่องยาเสพติดต่างๆบอกมานี่
นะคะ ค่ะ
ผมก็ทำเรื่องส่งไปก็ได้รับผลตอบแทนเยอะ
ค่ะ
อย่างบางคนเรื่องยาบ้าเนี่ยเขาก็บอกมาไปจับให้แล้วอย่างนั้นอย่างนั้น
ค่ะ
หรือคนที่ปัญหาเรื่องที่ทำกินต่างๆที่ไปถูกกลั่นแกล้งเราก็ทำเรื่องไป มันก็สามารถช่วยกันได้ในส่วนระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ นะคะก็ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือค่ะอาจารย์หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะ ช่วยในเรื่องของโอนเงินไปช่วยไปไม่ได้อยู่ไกลอย่างเงี้ยอาจารย์เขาก็มีเลขที่บัญชีนะคะอาจารย์
ดู นะ ดู
อืม
ค่ะ
บัญชีอะไรเอ่ย
นะคะฝากไว้ละกันนะคะคือถ้าคนละบาทพูดง่ายๆนะบ้านละ1 บาทเนี่ยนะ100 คนก็100 บาทนะแสนคนก็แสนบาทแล้วโอนเข้าบัญชีธนาคารนะคะ เป็นธนาคาร
ธนาคาร
ธกสนะธกสสาขาท่าชัยค่ะชื่อนางลำไพนะนางลำไพทรัพย์พร้อมค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เลขที่บัญชีนะทีมงานขึ้นให้หน่อยละกัน020นะคะ037 331 447นะธกสนี่เองนะคะ
บ อกอีกสักครั้งหนึ่งชื่ออะไรแล้วก็ธกส.สาขาไหนเลขบัญชีเท่าไหร่ฮะ
ค่ะอาจารย์ ธนาคาร ค่ะอาจารย์ธนาคารธกสสาขาท่าชัยค่ะอาจารย์ ชื่อนางนะบัญชีนางลำไพนะคะทรัพย์พร้อมนะลำไพทรัพย์พร้อมเลขที่บัญชี020 037 331 447นะคะหรือว่าจะหลังใหม่จะแจ้งให้อีกครั้งหนึ่ง
หรือ โทรมาหาน้องพิมพ์ก็ได้
นะคะ ค่ะก็เรียกว่าช่วยกันนะคะ
นะฮะ โทรมาหาผมก็ได้เราจะได้บอกกันไป
ค่ะ นะคนละบาท2
ค่ะ
บาท10 บาทก็ได้อะ
พูดถึงเรื่อง
ค่ะอาจารย์
ลูกกับพ่อแม่นี่ ทางกฎหมายเราโดยหลักศีลธรรมเรานี่นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งพ่อแม่มีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูลูก เกิดมาต้องเลี้ยงลูกมาจนให้การศึกษาลูก
ค่ะ ค่ะ
หาอาชีพที่ดีให้
ค่ะ
หาคู่ครองที่ดีให้แล้วก็หา มอบทรัพย์สินให้เมื่อมีวัยสมควร
ค่ะ
ลูกก็ต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ต้องตั้งใจเรียนหนังสือต้องสร้างชื่อเสียงต่างๆ ประพฤติพอพ่อแม่แก่ก็ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ ตรงนี้มีกฎหมายอันหนึ่งที่อยากจะพูดถึงให้ท่านผู้ชมนี่ คือ บางทีพ่อแม่ให้ลูกแล้วเนี่ยลูกเนรคุณ
ค่ะ
เคยมีคนถามมาว่าจะทำยังไง
อืม ค่ะ
จะเอาคืนได้ไหม
ค่ะ
พอตอนแรกเนี่ยโอ้ยเอาอกเอาใจพ่อแม่ดูแลเลี้ยงดู
ค่ะ
พอโอนทรัพย์สินให้ไปโอนโฉนดให้ไปเสร็จแล้วก็ ทิ้งพ่อแม่ไม่ดูแล นะครับมันเคยมีถ้าผมประสบการณ์ในตนเองเนี่ยท่าน ลูกมาหาโทษพ่อมาหา พ่อไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกลับมานี่ ไอ้ลูกนี่ความเกลียดชังพ่อเนี่ย กลัวพ่อจะมากินข้าวในหม้อเนี่ยเอาน้ำใส่เทเข้าไปในหม้อ
อืม
ข้าว ซึ่งมันไม่น่าเชื่อแต่แกพูดให้ฟังเองมันนั่นอยู่ แล้วก็บางทีลูกเนรคุณก็มี ด่าพ่อแม่ไอ้พ่อหมาหมา บอกทั้งข้างล่างข้างบนไม่รู้ภาษาให้แล้วจะเอาคืน คือตอนเอาคืนไหมครับว่าพ่อไปขอแบ่งสักงานหนึ่งให้ลูกให้หลานเนี่ยให้หลานไอ้ ลูกเนี่ยเพื่อที่จะมาสร้างบ้านไม่ยอมให้ก็เมาก็ด่าพ่อแม่ผมฟ้องศาลศาล เพิกถอนในการให้ยึดคืนหมด
อืม
คือให้ไปแล้วนี่ถ้าลูกเนรคุณหนึ่งทำร้ายร่างกายพ่อแม่หมิ่นประมาทอย่างร้ายแรงทำให้เสียชื่อเสียง นะไปขายยาบ้งยาบ้าไปทำสิ่งที่ชั่วร้ายเสียชื่อเสียงอย่างนี้พ่อแม่ก็ฟ้องเหตุเนรคุณเอาคืนได้ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะกราบเรียนกฎหมายเขาก็ครอบคลุมเอาไว้ แต่ถ้าลูกคนไหนมีความจะกตัญญูต่อพ่อแม่นี่ เจริญทุกคน
ค่ะ
เหมือนสุนทรภู่ท่านเขียนไว้เนี่ยผมชอบพูด เสมอก็คือกตัญญูกตเวที ย่อมเป็นที่สรรเสริญเจริญคน ทรลักษ์อกตัญญูตาเขาเทพเจ้าก็แช่งทุกแห่งหน คนจีนเขาจะถือเลยเขาเรียกว่าคนไหนดูแลพ่อแม่เนี่ยจะร่ำรวยจะโชคดี
ค่ะ
คนที่มีความกตัญญูนั่นก็เป็นคนดีอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็กราบเรียนฝากในวัน
ค่ะ
แม่แห่งชาติให้ทุกคนได้ระลึกถึงแม่นึกถึงพ่อแม่นึกถึงคุณงามความดี รวมทั้งนึกถึง แผ่นดินที่เราเกิดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้อง
คือจริงๆมีวันแม่นี่ก็ดีนะคะถือว่าเป็นวันที่ทุกคนก็เหมือนรวมใจนะคะคือจริงๆเรารักแม่ได้ทุกวันนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็น
ค่ะ อาจจะพิเศษหน่อย
ใช่เป็นพิเศษหน่อยนะคะก็พาคุณแม่ไปเที่ยวมั่งกินข้าวมั่งนะคะแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าคือคุณแม่เห็นถ้าลูกๆเนี่ยมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะอันนี้รอยยิ้มแรกเลยนะเวลาที่แบบว่าโทรไปนะคะอย่างน้องพิมพ์เองเนี่ยอยู่ไก
นะคะ
สมัยก่อน
ลคุณแม่
ก็ต้อง
อือหือ
สมัยก่อนผมให้คุณแม่เดือนละ500
ค่ะ ค่ะ
โอ้ท่านดีใจ ไม่ได้มากเลย
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
สมัยก่อนนะฮะ
ถ้าเป็นสมัยนี้ไม่ได้แล้วค่ะอาจารย์อย่างนั้นต้องมี
เงินค่าเงินต่างกัน
<laughs> นะคะต้องเพิ่มแล้วนะคะ500ไม่พอแล้วนะคะเพราะว่าคุณแม่มีหลานๆเยอะอาจจะต้องไปดูแลหลานๆต่ออีกนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับเบรกแรกของเรานะคะแต่ว่าในเบรกที่2และเบรกที่3ก็ยังมีประเด็นนะคะอาจารย์ในเรื่องของคำถามกฎหมายนะวันนี้อาจจะคุยกันในเรื่องกฎหมายครอบครัวกันหน่อยนะคะเพราะว่าบางทีกลับไปบ้านนะบางทีไปหาคุณพ่อคุณแม่อย่างที่อาจารย์บอกไปเหตุเนรคุณเนี่ยบางครั้งเนี่ยคือพ่อแม่ดูแลเรามาได้
นะ อืม
ลูกหลายๆคน 4-5 คน 10 คนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเลี้ยงดูเราได้
อืม ครับ
แต่เราคนเดียวบางครั้งรู้สึกผิดนะไม่สามารถที่จะดูแลท่านได้เป็นอย่างดีนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงที่2ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
อืม ค่ะ
อ่ะไหว้คุณแม่สิลูก อืมคุณแม่กราบ คุณแม่ขา เนาะ เออหนูรักคุณแม่นะคะนี่สิลูกหนูรักคุณแม่นะคะ อ่ะก้มก้มลงไปดิก้ม นี่คุณแม่กอดทีนึงมาโอ้คุณแม่ก็รักหนูเหมือนกันนะคะลูก
คุณรู้ไหม หลาย ๆ ประเทศที่เคยเริ่มต้นจากศูนย์ ไม่มีทั้งเทคโนโลยีและทรัพยากร แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปี พัฒนาประเทศด้วยความรู้ จนก้าวสู่การเป็นประเทศชั้นนำ และกลายเป็นต้นแบบให้กับประเทศอื่น ๆ นั่นทำให้เรารู้ว่าความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะช่วยผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้
เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่